นี่คือพุทธมณฑลสาย 4นะครับ ผมไปยูเทิร์นมาจาก ใต้สะพานนะครับถนนเพชรเกษม ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปทาง บรมราชชนนีนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของถนนพุทธมณฑลสาย 4ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ของถนนพุทธมณฑลสาย 4ครับ แดดแรงเลยวันนี้ แดดแบบนี้หน่อยเป็นแดดฝนนะ รถเมล์ปอ 539วิ่งเส้นพุทธมณฑลสาย 4 พามาดูบรรยากาศนะครับถนนพุทธมณฑลสาย4นะครับสำหรับคลิปนี้ จากอ้อมน้อยนะครับไป ทางศาลายานะครับ ก็มีพี่น้องขอไว้ด้วยนะครับก็นานแล้วล่ะ <laughs> สำหรับพุทธมณฑลสาย4นะครับ นี่คือบรรยากาศ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับวันอังคาร ก็เป็นวันทำงาน นะครับเวลาตอนนี้ก็เที่ยง พอดีนะครับ พุทธมณฑลสาย4นะครับนี่คือบรรยากาศด้านข้างนะครับ เป็นถนนกว้างนะถนน6เลนเลยนะ ถนนเส้นนี้นะครับถนนพุทธมณฑลสาย4นี่ จาก บรมราชชนนีนะครับมาไปออกเพชรเกษมนะครับ แล้วก็ต่อไปนู่นนะไอ สมุทรสาครกระทุ่มแบน ว้าย เบรกกระทันหัน ข้างหน้าเป็นจุดกลับรถนะครับ เส้นพุทธมณฑลสาย4นะครับ ก็จะไป ตรงไปนะครับไปศาลายาไปกรุงเทพนะครับ ไปออกบรมราชชนนีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวนพุทธมณฑลแล้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็น พุทธมณฑลนะครับ นี่ก็เป็นแยกถนนอุทยานนะครับแยก ไปพุทธมณฑลสาย3นี่ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลานพุทธมณฑลนะครับ ผมจะเลี้ยวขวาไปทางถนนอุทยานนะ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะครับ พุทธมณฑลนะครับโน้นจะเป็นลาน พระองค์ใหญ่ๆนะ จะเลี้ยวขวานะครับเข้าถนนอุทยาน นี่คือถนนอุทยานนะครับ ถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับ ดูด้านข้างเขานะครับ ถนนเส้นนี้จะไปออกพุทธมณฑลสาย3นะ จากพุทธมณฑลสาย4นะครับ หรือว่าไปถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ถนนสายนี้ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะครับ ถนนอุทยาน ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนนะครับหญ้าพวกอะไรใบไม้อะไรก็ เขียวงามนะครับ น่าจะอยู่ในเขตของจังหวัดนครปฐมนะ รอยต่อกับเขตทวีวัฒนานะครับ ทางนี้น่าจะเข้าเขตทวีวัฒนาแล้วล่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นพุทธมณฑลสาย3นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ บางทีก็มีแดดบางทีก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเมฆมันเยอะตรงเนี้ย ถนน อุทยานนะครับ จากพุทธมณฑลสาย3ไปพุทธมณฑลสาย4นะครับ กรุงเทพ รอยต่อของกรุงเทพกับนครปฐมนะ วันนี้ก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ขับสบาย ถนนอุทยาน นี่คือที่ตั้งกล้องของผมนะครับมีพี่น้องถามมาว่าผมใช้ ขาตั้งกล้องยังไงนะครับนี่เราติดไว้อย่างนี้นะครับ ก็ใช้วัสดุที่เรามีนะครับมา ติดเป็นแบบติดหมวกกันน็อกนะ แล้วก็เอามาใส่กาวสองหน้ามาวางที่คอนโซล แล้วก็เอาโทรศัพท์มาใส่นะครับ จากพุทธมณฑลสาย3มาพุทธมณฑลสาย4นะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นพุทธมณฑลสาย4นี่ครับแยกอุทยานนะครับถนนอุทยาน ข้างหน้าก็เป็นพุทธมณฑลนะครับ เส้นพุทธมณฑลสาย4นะครับที่รถวิ่งอยู่ข้างหน้านี้ ไปทางซ้ายก็ไปออกเพชรเกษมนะครับ ไปทางขวาก็ไปออกศาลายานะครับไปบรมราชชนนี ไปปิ่นเกล้าไป กาญจนาภิเษกนะครับ พุทธมณฑลนะครับข้างหน้า เป็นสวนที่มีพื้นที่กว้างมากเลยนะครับสวนพุทธมณฑลสาย4นะ ช่วงนี้เขาปิดนะครับไม่ให้คนเข้าไป แต่ก่อนนี่เคยมาเที่ยวมาให้อาหารปลานะครับ ที่พุทธมณฑล ไปทางนี้นะครับก็จะไปบรมราชชนนีนะครับ ศาลายา เส้นบรมราชชนนีถ้าจะไปนครปฐมก็ออกซ้ายไปเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่พุทธมณฑลสาย 4นะ ผมจะชิดขวานะครับเข้ากรุงเทพ ไปตามป้ายเลยนะครับ ถ้าออกซ้ายไปวิ่ง คู่ขนานด้านซ้ายเราก็จะตรงไปศาลายา นี่ครับด้านซ้ายก็จะเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลนะ ศาลายานะ นี่เขาขยายสะพานนะนี่แต่ก่อนนี่วิ่งเลนเดียวนะตอนนี้เขาขยายเสร็จแล้วนะครับ สะพานเส้นนี้นะเนี่ย ผมก็ตั้งแต่ที่เขาก่อสร้างอยู่ก็ไม่ได้มานะครับมาตอนนี้นี่เขาทำเสร็จแล้ว ขยายสะพานนะครับ จากพุทธมณฑลสาย 4นะครับ มาเส้นบรมราชชนนีนะครับมุ่งหน้าไป ปิ่นเกล้านะครับไปกาญจนาภิเษก วันนี้ภาพก็ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่คือถนนบรมราชชนนีนะครับ ทางซ้ายรถก็มาทางขวารถก็มา ข้างหน้าก็ ขับช้านะครับ <laughs> ถนนบรมราชชนนีนะครับฝั่งขาเข้านะครับ มาจากพุทธมณฑลสาย 4นะครับ ถ้าเราวิ่งเส้นนี้ตรงนะเราขึ้นคู่ขนานลอยฟ้านะไปนู่นเลยนะครับ สะพานพระราม8เลยปิ่นเกล้า ลาดดำเนินเลยนะครับหรือว่าจะไปสนามหลวง ก็ได้เลยนะครับ สำหรับเส้นนี้เป็นเส้นกรุงเทพนครปฐมนะ ถนนบรมราชชนนีนะ สมัยก่อนนี่เป็นเส้น ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศถนนหนทางนะครับวันนี้นำมาฝากกัน ถนนบรมราชชนนีนะ ถนนเขาลาดยางใหม่นะครับ ลาดยางตีเส้นใหม่ เราวิ่งสบายเลย พุทธมณฑลสาย3นะตะกี้เนี่ย เราจะขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าก็ได้นะครับถ้าใครที่จะไป จตุจักรหรือว่าจะไป ปิ่นเกล้าสนามหลวงนะครับลาดดำเนินสะพานพระราม8นะครับให้ขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าไปเลย หรือว่าจะไปถนนสิรินธรบางพลัดนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงคู่ขนานลอยฟ้านะครับ ถนนบรมราชชนนี นี่คือบรรยากาศกรุงเทพนะครับล่าสุดนะครับ ผมก็ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับถนนบรมราชชนนีนะครับฝั่งขาเข้านะ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออกพุทธมณฑลสาย2นะครับนี่ ใครจะไปพุทธมณฑลสาย2ก็ ออกซ้ายไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ก็จะมาถึงทางออกนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ บางแคบางบัวทองนะครับ สำหรับ ข้างบนนี่ก็เป็นคู่ขนานลอยฟ้านะครับยังตรงไปอีกนะครับไปจนถึงนู่นน่ะ อรุณอมรินทร์เลยนะครับ ผมจะออกซ้ายนะครับจะ ไปทางบางแค หรือว่าไปบางบัวทองนะครับถ้าออกซ้ายไปก็ เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับไปบางบัวทองบางใหญ่ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปตลิ่งชันปิ่นเกล้า ไปอรุณอมรินทร์นะครับ ไปราชดำเนินสนามหลวงตรงไป ถ้าซ้ายสุดนะครับจะไปบางบัวทองนะครับผมจะไปตามป้ายของเนี่ยบางแคนะครับ ไปทางบางแคนะ คลิปนี้ผมเริ่มมาจาก พุทธมณฑลสาย 4นะครับตรง ถนนอุทยาน มาออกกาญจนาภิเษกนะครับตอนนี้ก็วนขึ้นมา จะไปทางบางแคนะครับ ไปพระราม 2ตอนนี้ก็เป็นเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปเพชรเกษมไป พระราม2นะครับ ไปบางแค สำหรับกาญจนาภิเษกตรงนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะขอจบไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้า สวัสดีครับ